สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ปูนัทลัดทุ่ง วันนี้ก็เป็นวันที่ หนึ่ง สอง สาม วันที่ห้าของการกักตัว ต้องกักตัวอยู่ทั้งหมด สิบ วันในบ้านนะคะ แล้วค่อยไปขอใบรับรองแพทย์นะคะ ถามว่าเป็นโควิดเที่ยวนี้รุนแรงไหม ส่วนตัวไม่ได้รุนแรงอะไรเลยนะ มีแค่อาการแสบโพรงจมูกในช่วงแรกนะคะ แล้วก็เสียงเปลี่ยนแค่นั้น ไม่ได้มีการไอ ไม่ได้มีอะไร คือไออะ ไอเฉพาะเวลาที่เรากินไอ้แน็กลองที่มันเอาไว้ดึง ดึงตัวเสมหะออกมาจากปอดอะเนาะ ก็ไม่มีเหนื่อย ไม่มีอะไรนะคะ ไอออกซิเจนก็คือ เก้าสิบแปด ขึ้นไปตลอด แล้วก็ที่มีก็คือจะมีไข้ ไข้มีวันที่สอง วันที่สาม แต่ก็ไม่ได้มีปวดหัว ไม่ได้อะไร ก็คือรู้สึกเหมือนแบบ เออ สบายๆ ก็ไม่รู้เพราะอาบน้ำร้อนด้วยหรือเปล่า มีน้องบอกว่า พี่หนูเป็นโควิด หนูอาบน้ำร้อนทุกวัน ห้าวันหาย อ่ะ อีนัทก็อาบน้ำร้อนเข้าไป แล้วก็สาระสำคัญต่อมาก็คือบีบสิว สิวแตก สนุกสนานนะคะ ในห้องที่หัวนอนนี่คืออะไรนะคะ ก็คือยาทั้งหลายกระดาษทิชชู่ ยาจิบแก้ไอ ยาอะไรก็ตามที่ใครบอกว่าดีนะ ก็สั่งมานะ แรกๆที่แสบโพรงจมูกคือมันจะแบบแสบโพรงจมูกมาก ไม่เจ็บคอนะ กลืนน้ำลายไม่เจ็บคอแต่แสบโพรงจมูก ของนัทจะเป็นแบบนั้น เอ่อ ฉะนั้นนะก็จะซื้อไอ้ยาตัวของวิกที่เป็นพ่นเข้าในจมูกอะค่ะมา แล้วก็ยาจิบตัวนี้ดีมากเลยของมงกุฎวัฒนะเขาให้มาวันที่ไปรับไอ้เฟอร์ริลมา เฟอร์ริหรืออะไรไม่รู้ เนี่ยอร่อยอร่อยไอเฮิร์บ จิบเบาๆก่อนนอนแล้วคุณก็จะนอนหลับสบายมาก แล้วก็กินยาแก้แพ้หนึ่งเม็ดนะคะ น้ำมูกน้ำมูกหายสนิท ตอนนี้เสียงก็ยังตกท้องร่องอยู่เพราะว่ามันเพิ่งวันที่ห้านะก็กินยา เอ่อ เอ่อ เฟอร์ริอีกหนึ่งมื้อ พรุ่งนี้เช้าอีกหนึ่งมื้อ แล้วก็จะเป็นการครบโดส แล้วก็กักตัวให้ครบสิบวัน ออกไปเอาใบรับรองแพทย์ ถามว่าเบื่ออะไรก็คือเบื่อนั่งนั่งนอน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 นั่ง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 นอนนอนอยู่แต่ในห้องเนี่ยนะคะ ก็ดูคลิปปูนัทลัดทุ่งวนไป ถ่ายให้ปูไปถ่ายคลิปปูนัทลัดทุ่งวนไป ฟังเสียงก็คือเรียกเรียกลูกจากหน้าต่างมาเล่น <laughs> แกล้งหมา แกล้งหมาเสร็จแล้วหมาทำรังล้ม อีแม่หมาโมโหอีกใครลื้อ <laughs> อ่า ส่วนตัวก็คือรู้สึกโชคดีแหละที่ได้วัคซีน พอได้วัคซีนสามโดสแล้วมันคนนั้นได้สามโดส ปูได้สี่โดส ปูไม่ติดนะ อยู่บ้านเฉยๆยังติดนะ ก็คือพอดีเพื่อนที่มาทานข้าวที่บ้าน วันที่มาตรวจ เอ ที เค กันทุกคนไม่เป็น แต่วันรุ่งขึ้นปรากฏเพื่อนตรวจผลเป็นสองขีด นัทก็เลยตรวจกันทุกวันเลย พอวันที่สาม หลังจากเจอเพื่อนนัทตรวจขึ้นสองขีด แต่ว่าคนอื่นที่มาในวันนั้นก็ไม่มีใครขึ้น คาดว่าอย่างที่บอกค่ะ น่าจะนั่งคุยกันใกล้เพราะสนิทกันมาก แล้วก็เพื่อนชอบพูดน้ำลายกระเด็นใส่น้ำลายกระเด็นเข้าปากก็เลยโปเชไปเต็มๆตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่แบบเสียงรอนิดหน่อย
อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยว เราจะ ไปเอาเอาเสื้อผ้าไปให้พี่นัท เดี๋ยวไปตั้งไว้หน้าห้อง
มารีทำอะไรอะ ฮะ
หืม
ทำอะไร
จะตัดหิน
รอหน่อยไม่ได้ไง ไปเอามาให้เขาไปเอามาให้
ก็มันเป็นคนฆ่าไป
เขาไปเอาดอกไม้มาให้ใบไม้เมื่อกี้
ไม่ใช่ใบไม้
อะไรอ่ะ
ไอเนี่ยมะพร้าวสับ
แล้วก็คือยังไงหมาพันธุ์เนี้ยมันเป็นอย่างนี้เหรอเขาเพาะพันธุ์มาให้มันเป็นอย่างนี้ไง
มันชอบนั่งบนขา
นั่งบนขานอนติดตัวมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาไปเอาใบไม้มาเมื่อกี้ งาช้างต้นนั้นน่ะมาเลี้ยวมาโชว์สิ
เดี๋ยวต้องย้ายกระถางอ่ะ
ที่มันสวยอ่ะอันนั้นน่ะสวยมากเลยนะขายได้แพงมากเลยนะ
หากระถางดิ
โอ้กระถางเต็มข้างบ้านคุณเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่พี่ยังไม่อยากออกไปมาก นี่เป็นคนใจเย็นนะเป็นพี่ฟาดหักครึ่งไปแล้วเนี่ย
ฮะ
บอกเป็นพี่พี่ฟาดหักครึ่งไปแล้วเนี่ย
ก็มันก็เลยไม่สวยแบบอีอันนั้นไงเลยต้องเอามาซ่อมเนี่ย
อ๋อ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 ขอโทษขอโทษช่างเถอะเนาะ คุณเขามีความพยายามอย่างมากในการจะดูแลต้นไม้ ฮิตเป็นพักๆ
แต่มันก็ไม่สวยสักทีเลย
ฮะ
มันก็ไม่สวยสักที
โอ้ผมเพิ่งเอามาปลูกจะสวยเมื่อไหร่ล่ะแหมในคลิปนั้นเขาตั้งสองเดือนกว่าจะสวย ถ้าจะสวยก็คือไปซื้อมา พอไม่สวยแล้วก็ไปเก็บแล้วก็ซื้อมาใหม่นั่นแหละถึงจะสวยตลอด
ก็พอดูแลแล้วมันไม่สวยเราก็ท้อไง
ไม่จริงหรอกคุณมารีดูดูมั่งไม่ดูมั่ง ฟ้าร้องหึมหึม เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้
ออกมาเป็นน้ำฝน อยากรู้นะฟ้าที่เมืองบนต้องมาร้องไห้เพราะใครขอโทษนะเสียงแหบหรือฟ้าสงสารคนอย่างฉัน
ทำไมทำหน้าเหมือนแบบอย่าร้องเลยอย่างนั้นอ่ะ ฮะ อะไร อะไรคุณมาลี เดี๋ยวจะโดน เนี่ยน้ำรั่วหาสาเหตุน้ำไหล มันน่าจะไหลเข้ามาจากท่อที่ข้างบนเราก็ลงมาเนี่ย ย้อนเข้ามาในห้องแอร์ ดูข้างบนก่อน
ช่างจำเป็น น้ำรั่วลงมาจากท่อแอร์ ไอ้ดาน อ้าวจะกินเลยหรือไง หัวหนูจะโตไหมเนี่ย โตแต่พุง ปล่อยให้ข้าวอยู่บนหลังลูก ถามว่ากินเองเหรอ เปล่า อีตัวนี้มายืนค่อมน้อง แล้วก็ทำข้าวหล่นบนหลังน้อง แล้วมันก็ไม่หล่นจากตัวนะคะ มันเดินไปเดินมามันก็อยู่อย่างเงี้ย แล้วเราก็อุตส่าห์เอาน้ำแช่ข้าวเม็ดให้ตัวเล็ก อีตัวแสบก็มาแย่งน้องกิน แล้วนางก็ต้อง แล้วนางก็ต้องกินทุก ทุกถ้วย พี่ทอได้กินยังลูกหืม พี่ทอกินข้าวยัง นางก็จะปาดหน้าทุกคนนะคะ เดี๋ยวต้องเปิดประตูก่อน อ่ะไป ไปทำหน้าที่ของตัวเองให้เรียบร้อย อิ่มแล้วก็ไป อื้อแต่ คุณคนนี้ คุณคนนี้ต้องอื้ออื้อชี้ฉี่บนแผ่น เพราะคุณเขาไม่ลงจากบ้านเลย เอาเอาเอา ขึ้นได้ไหมลูก ลงอ่าง อ่านั่น ถามว่ามีแผ่น แต่หนูไม่ฉี่บนแผ่น ฉันก็ต้อง โอ้โห เหยียบด้วย ฉันก็ต้องเป็นคนเช็ด ไอ้ อืม ขอบคุณนะครับ
Happy Anniversary
ล่วงหน้าด้วย
ล่วงหน้า เพราะตอนนี้ต้องอยู่ห่างกันสองเมตรอย่างต่ำ
แล้วก็เดี๋ยวหนูต้องกลับบ้าน
ใช
ไปดูความเรียบร้อยของห้องครัวใหม่
่ ใช่ก็จะกลับพรุ่งนี้แล้วก็ไม่รู้จะกลับกี่โมงก็เลย สั่งมา Happy Anniversary ก่อนน่ากินมาก ปีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบ
สิบแล้วเหรอ เพิ่งเหมือนเมื่อวานเลยนะ Feel like yesterday ป่ะ
หืม น่ากินมากอ่ะ มีผักด้วย
ใช่
ในเค้กทำไมต้องมีผักอ่ะ
เปิดดูสิ เห็นวันนี้เหนื่อย
เหนื่อยมาก
เหนื่อยแล้วก็หน้างอเป็นจังหวะตั้งแต่ลงมา
โอ้โห ก็กะว่าจะอารมณ์ดี
ฮะ
ดู ดูมานั่งมอง
ก็จะน่ารักพี่แคลพี่เค พี่เคไอยกไม่ต้องยกมือให้เลย
รกมากบ้าน มันแกะไม่ได้สักทีหรอกเนี่ย
ตั้งมันไปไหน
ไปอยู่ห้องไหน เปิดห้องครัวหรือเปล่ามัน
โอ้โหอยู่นี่ ตั้งไปไป ไปแข่งลืมไปตรงไหนหรือเปล่า ก็คือแสบ
นี่ น่ากินมาก
แต่ว่าลมเข้าถึง
ไม่ข้าวหรอกเพราะมันหันอีกทางนึง มันน่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินไหม
น่ากิน
อืม ก็ขอโทษนะที่เป็นโควิด
เข้าใกล้ไม่ได้
เข้าใกล้ไม่ได้ ก็จะสั่งแก๊สมาให้ เป็นการฉลอง Happy Anniversary ที่ตลาด อืมกักตัวอีกสี่วัน แต่ตอนเนี้ย ลูกชายเลียแล้วจ้ะ
ได้กลิ่นแล้วจ้ะ นางมารอแล้วจ้ะ
โอ้แต่น้ำลูกหมดก็ไม่ดูเนาะ เนาะ ไม่มีน้ำเหลือเลยจ้ะ คุณเขาเหนื่อย ทำนู่นทำนี่ตั้งแต่เช้ายุ่งอยู่กับหมา <laughs> ก็เลยซื้อมานางจะได้อารมณ์ดีหน่อยเนาะให้กินของหวานหน่อย
เค้กของนัทยา นี่นะคะที่ส่งข้าว เค้กอยู่หน้าห้องนะ ของนัทยาไปส่งหน้าห้องแล้ว ส่วนนี้ของมะลี แต่ว่าก่อนจะกินของหวานก็ต้องกินของคาวก่อน วันนี้อยากกินอาหารญี่ปุ่น นั่นก็คือมาม่า กินอาหารญี่ปุ่นเสร็จแล้ว เราก็ต่อด้วยของหวาน ชิมซะหน่อยปีว่าอร่อยไหม น่ากินมาก หืม ละลายในปาก ฟินอะ เราได้ของขวัญอะไรแล้วนะ Happy Anniversary แล้ว แต่ว่าเรายังไม่รู้จะหาอะไรให้พี่นัทเลยนะ ตอนถือเข้ามา คือแบบงงๆอ่ะ สั่งมาทำไมวะ แล้วยายบอก ก็เดี๋ยวไม่อยู่ด้วยกันอ่ะ ก็เลย happy ก่อน อืม อร่อยมากจริง
พี่เล็กกินอิ่มยัง ขโมยทุกอย่างของพี่นัทกินหมดจ้ะ สตอรี่อร่อยไหม รู้ก่อน เกือบไม่รอดหืม ดีเทล เทลบ่นอะไร เทลบ่นอะไรลูก บ่นอะไรอยู่ตัวเดียวไปขึ้นที่นอน ขึ้นไปบนเบาะ นะ ทิเทลทิเทลไม่เชลทิเทลอะอะอะอารวาสเหรอเยอะเยอะ ที่เทลไปนอนได้แล้วลูกไปไปนอนไปนอนไปนอนเล่นทั้งวันแล้วเหนื่อยทั้งวันแล้วไปไปขึ้นไปนอนไป ไปขึ้นไปนอนเนี่ยอะไรขอมือหน่อยมือมือเดี๋ยวขอมือนะลูก ให้ ให้มือเป็นด้วยหรือไม่ได้ตั้งใจให้หรอกหนูจะเล่นด้วยแหละหนูจะเล่นด้วยแหละเออนี่นะ อือเหนื่อยท้องเหนื่อยท้องนอนขึ้นไปบนที่นอน ขึ้นไปบนเบาะเอาเบาะมาให้นอนเนี่ย ฮะ ฮาบรูอ่ะ ฮาบรูอ่ะไม่ต้องบน นั่นแหละนอนไปเลยนอน นอน good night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  นะ good night นะ good night อืมอ๋อเหรอ อ๋อเหรอเก่งนอนลูกนอนนอนได้ละนอนได้ละนอนได้ละไป นอนนะ good night
วันนี้ปูกี้ กลับไปอ่างทองแล้ว เพราะว่าแม่ใหญ่ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็นางก็มีธุระอะไรของนางนิดหน่อยนะคะ แล้วนัดก็ครบเจ็ดวันแล้ว อันนี้ก็คือออกมาอยู่ภายนอกบริเวณบ้านคนเดียว ไม่มีใครนะคะ ก็รู้สึก หายเบื่อขึ้นมานิดนึงได้มาเห็นหน้าค่าตาปลา หมา แต่ว่าเดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลคือพอครบสิบวันไปเอาใบรับรองแพทย์เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาทำการมาฉีดฆ่าเชื้อทั้งหมดในบ้านนี้ทั้งหมดเลย ซึ่งยังไม่ให้ปูหรือแม่บ้านเข้ามา เดี๋ยวเราจะมันมีเครื่องเนาะ เราจะทำการฉีด อืม ฉีดเอง
และแล้วเราก็หายเป็นปกติแล้วนะคะ ครบสิบวัน tomorrow เราไปเอาใบรับรองแพทย์ได้ แล้วก็ จบ วันนี้ลองตรวจ เอ ที เค ยู ก็ขึ้นหนึ่งขีดนะ สองวันละขึ้นหนึ่งขีด สองวันละ สบายใจค่ะทุกคน ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ หายแล้วเรียบร้อย ดีใจ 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 Good night ฝันดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีน้องปูเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปหน้ามาตัดน้องปูเพิ่มให้นะ น้องปูส่งคลิปตอนไปอยู่บ้านมาให้แน่นเลย ฝันดีนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ